พ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ที่เก่าที่เดิม ที่ร้านพ่อบุตร วันนี้ได้เจ้า Isuzu D-Max สี่ ประตู Highlander นะครับผม เกียร์ออโต้เดิมโรงงานนะครับ เครื่อง สามพัน จดทะเบียนปี สองพันหก นะครับ คันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ขออนุญาตขายราคานี้เลยนะครับผม รถเก็บสีมาให้แล้วนะครับ สีสวยใหม่เงางามเลยนะครับผม รถได้หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักนะครับผม คันนี้ภาษีขาดนะครับ เดี๋ยวเราต่อให้ใหม่นะครับผม ภาษีพรบขาดปีหกแปด เดี๋ยวเราต่อเป็นปีหกเก้าให้นะครับผม อ่า เดี๋ยวพาชมรายละเอียดรถกันนะครับ ด้านหน้านะครับ ไฟนงไฟหน้าเป็นของเดิมโรงงานนะครับ ขัดให้ใหม่ทำความสะอาดให้ใหม่แล้วนะครับผม สีสันสวยสีสันเต็มนะครับนี่ ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับคันนี้อ่าใครที่มองหารถกระบะเกียร์ออโต้เอาไปใช้งานนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับผม นี่ใส่ล้อแม็กจัดทรงมาสวยเลยนะครับนี่สีทำให้อย่างดีเลยนะครับผม สีสวยเลย ไฟทงไฟท้ายนะครับ ไม่มีแตกนะครับผม Airbag เอ บี เอส นะครับ ครบนะครับ คันนี้ Highlander นะครับผม นะครับ มีแม็กไลเนอร์นะครับ ปิดเปิดฝาท้ายให้ดูหน่อย สีสวยนะครับ รอบคัน ครับแม็กไลเนอร์นะครับ ไม่มีแตกนะครับผม โอเค ปิดเลยครับฝาท้ายปิดนิ่มสนิทนะครับผม กันชนมีให้ด้วยนะครับ กันชนสวยนะคันนี้เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับผม รถคันนี้เอาเข้าตรวจขนส่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม เลขเครื่องตรงเลขตัวถังตรงครบหมดนะครับผมนี่ยางก็โอเคอยู่นะครับ ยางก็ยังดีอยู่นะ คัดซีสวยนะครับนี่ คัดซีสวยไม่มีผุไม่มีดามนะครับผม ยางดอกลึกๆเลยนะครับ ล้อแม็กสวยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวพาชมภายในกันนะครับ อ่ะเดี๋ยว กระจกหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผม คันนี้เราติดฟิล์มให้ใหม่นะครับติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันเลย นะครับกระจกไม่มีแตกไม่มีร้าวคันนี้แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม อ่ะให้ดูภายในนะครับ แผงประตูสวยนะครับ เดิมๆกระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้หมดทั้งสี่บานนะครับผม กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้หมดนะครับ นี่มือเปิดไม่มีหักนะครับผม นะครับ สวยนะครับนี่ คันนี้ได้ปีศูนย์หกเครื่องคอมมันเร็วนะครับเครื่อง สามพัน นะครับผม ประหยัดน้ำมันอยู่นะครับไม่เปลืองนะครับผมเกียร์ออโต้ นะครับ หน้าปัดเรือนไม้สวยเลย นี่ครับพวงมาลัยเดิมๆนะครับ มีแอร์แบ็กครบนะครับผมนี่ ได้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ คอนโซลสวยนะนี่ นี่ครับ ช่องแอร์สวยนะครับไม่มีแตกเลย วิทยุมีฟังนะครับวิทยุมีฟังนะ นี่เกียร์ออโต้เบรกมือใช้งานได้ปกตินะครับผมนี่ เกียร์ออโต้เดิมโรงงานนะครับนี่ นี่ครับ วิทยุมีฟังนะ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม เก็บของตรงกลางก็ใช้งานได้ครบนะครับปิดเปิดได้ครบนะครับผมนี่ นี่ครับ ไม่มีหักไม่มีแตกนะครับ เบาะเดิมๆเลยนะครับคันนี้เบาะเดิมเลยนะ นี่ เบาะลายเดิมเบาะผ้านะครับสวยนะครับไม่มีขาด มีแตกตรงนี้นิดนึงนะนี่ เบาะปรับเดินหน้าถอยหลังได้ปกตินะครับผม ปรับเดินหน้าถอยหลังได้ปกตินะ หลังคาสวยนะครับ นี่หลังคาสวยกิบ นะครับ ที่เก็บแว่นตา ไฟที่หลังคานะครับกระจกมองหลังครบนะครับ ที่บังแดดนะครับใช้งานได้ครบนะครับผม นี่ สติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับนี่ น็อตไม่มีขยับนะครับไม่มีขยับไม่มีตีง น็อตประตูเดิมๆนะครับ คันนี้เก็บสีให้ใหม่นะครับเพื่อความสวยงามนะครับ รถเก่ามีรอยบ้างนะครับปกตินะครับแต่เก็บสีให้ใหม่แบบสวยๆนะครับไม่มีพลิกไม่มีคว่ำนะรถนะ ไปดึงให้หน่อยฝั่งโน้น อ่า รถไม่มีพลิกไม่มีคว่ำนะครับผม นี่ครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมสวยนะครับตะคงตะเข็บเดิมนะครับผม ใครซีเรียสรถเคยทำสี ผ่านก่อนได้เลยนะครับรถคันนี้รับประกันโครงสร้างเดิมนะครับ แค่เก็บสีนะครับภายนอกให้สวยงามนะครับผมเก็บใหม่ทั้งคันนะครับคันนี้ อ่ะ อ่าดูภายในต่อนะครับเบาะ หลังสวยๆนะครับผม อันนี้เบาะ นั่ง ด้านหลังนะครับผม นี่ครับ เบลมีครบนะครับ เบาะไม่มีขาดเลยนะครับเป็นของเดิมหมดเลย นะครับสวยๆ ก็คือรถเก็บงานนะครับเก็บรายละเอียดให้แล้วนะครับผม ตอนเอามาแอร์ไม่เย็นก็เช็คทำความสะอาดแล้วก็ทำความเย็นให้ใหม่นะครับ นี่ครับแผงประตูสวยนะครับ ตรงนี้เป็นที่ เขี่ยบุหรี่ตรงนี้ไม่มีนะครับผมตรงนี้นะไม่มีนะนี่ ครับ ประตูเป็นของเดิมโรงงานนะครับประตู ปิดนะครับ นี่ปิดนิ่มนะครับผม นี่ครับปิดนิ่มนะ เดี๋ยวฝั่งนี้ยังไม่ได้ดูนะครับให้ดู เนี่ยครับ ของเดิมสวยๆนะครับของเดิมโรงงานนี่ รับประกันการโอนนะครับเลขตัวถังตรงนะครับเลขเครื่องตรง เลขตัวถังตรงหมดนะครับผม อ่า เดี๋ยวดูอีกฝั่งกันนะครับอ่าเดี๋ยวปิดประตูให้ดูก่อน นี่ประตูปิดนิ่มนะ นี่นะครับผม เดี๋ยวดูฝั่งซ้ายนะครับ นะครับฝั่งซ้ายเม็ดองเม็ดอาร์คสวยนะครับนี่ ให้ดูนี่ นะครับ เดิมๆนะครับผม นะครับเดิมๆหมดเลยนะครับผม พับเบาะหน่อย นี่ครับเบาะ ข้างหลังนะครับผมไม่ขาดนะ แผ่นพลาสติก อยู่ครบนะครับผมนี่สวยๆเลย นี่ครับผม ใครหารถยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ ผู้หญิงขับได้นะครับผมสบายๆแม่บ้านขับได้สบายๆคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม ราคาก็ ไม่แพงนะครับผม หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ถ้าลูกค้าจะให้โอนให้ด้วยก็ออกค่าโอนเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราโอนให้นะครับผม แต่ราคานี้คือเราต่อภาษีต่อพรบให้ใหม่นะครับผม นี่ดูครับดูความสวยความเดิมนะนี่เดิมๆนะครับเห็นไหม ลายผ้าประตูกับเบาะเนี่ยเป็นลายเดียวกันนะครับผม นี่ครับลายเดียวกันนะครับคือของเดิมโรงงานนะครับผม กระจกไฟฟ้าขึ้นลงหมดนะครับทั้งสี่บานนี่ อันนี้ยังอยู่นะครับฝั่งโน้นไม่มีนะแจ้งไปแล้วนะครับผม ดูกันแบบละเอียดละเอียดนะครับผมคลิปยาวหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อความ ละเอียดนะครับในการรีวิวรถนะครับผม ประตูปิดนิ่มนะครับผม กระจกเป็นของเดิมโรงงานนะครับทั้งสี่บานนะครับ ฟิล์มติดให้ใหม่แล้วอ่า มาดูฝั่งนี้ ฝั่งข้างคนขับนะครับเบาะ นี่ครับผมเบาะสวยเหมือนกันนะครับไม่มีขาดนะครับผม นี่ ตัวปรับก็สวยงามนะครับปรับเอนได้ปกตินะครับผม ดูน็อตประตูนะครับไม่มีขยับไม่มีตีงเลยนะครับผมนี่เดิมๆหมดนะครับผมนี่ เดิมหมดนะครับผม ดูเม็ดอาร์คนะครับ นี่ครับผมเดิมโรงงานนะครับผม สวยๆคมๆนะครับนี่ โครงสร้างดีมากคันนี้บอกเลย ใครหาอยู่นะครับคุ้มแน่นอนนี่ดูหลังคานะครับหลังคาสวย อ่ะมืดนิดนึงนี่ครับ หลังคาสวยนะครับผม ดูแผงประตูฝั่งนี้นะครับแผงประตูฝั่งนี้สวยนะครับ เนี่ยครับ แผงประตูสวยนะครับทั้งสี่บาน เนี่ยมือเปิด ตัวกดกระจกใช้งานได้ครบนะครับผม นี่ ช่องแอร์สวยนะครับ เกะเก็บของล็อกได้ปกตินะครับผม คอนโซลสวยนะ นะครับประตู ปิดนิ่มนะครับ นี่ ชายบันไดสวยนะครับนี่ โอเค ลูกยางไม่ได้ใส่นะครับถ้าใส่ก็จะปิดนิ่มนะ นี่ มือปงมือเปิดเก็บสีให้ใหม่สวยนะเนี่ย นี่ครับ บันไดข้างสวยนะครับ รุ่นนี้รุ่นไฟออกหูนะครับ มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกนะครับปีศูนย์หกแท้นะครับผม อ่าสวยๆกิ๊บๆเลยนะครับเรื่องสี เนี่ยครับไฟหน้าไฟหน้าเป็นของเดิมโรงงานนะครับเราไปจ้างขัดให้ใหม่นะครับเป็นของสแตนเล่นะนี่ เป็นไฟซีนอนนะนี่ไฟหน้า เนี่ยครับ ปอดไลท์นะครับผมนี่ ดูคานหน้านะคานหน้าเดิมนะครับ แผ่นเพจเดิมหมดดำนะครับไม่เคยแกะนะครับผม นี่ครับเดิมๆ ไฟหน้านะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผม นี่สปอตไลท์นะครับผม แผ่นป้ายทะเบียนด้านหน้าไม่มีนะครับหายแต่ถ้าเกิดว่า จะให้โอนเปลี่ยนชื่อก็ เดี๋ยวขอแผ่นป้ายใหม่ให้นะครับโอนเปลี่ยนชื่อเป็นจังหวัดขอนแก่นให้นะครับผม กระจงกระจังหน้าสวยนะครับผม นี่ นะครับห้องเครื่อง เครื่องคอมมันเร็ว สามพัน นะครับผม นี่ ห้องเครื่องสวยนะครับซุ้มซอกสวย เอ บี เอส นะครับ คันนี้ เอ บี เอส Airbag ครบนะครับเพราะว่าเป็นตัวท็อปนะครับผม นี่ ซุ้มสวยนะครับไม่มีโดนนะครับรับประกัน หน้าตาเดิมแน่นอนนะครับ นี่ครับผม ฝากระโปรงก็เดิมๆโรงงานนะครับผมนี่ นี่ครับ สติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่นะ นี่ครับผม เดิมๆนะครับผม แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่นะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับผม สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับผม ไฟสปอร์ต ดวงนี้ไม่ติดนะครับเดี๋ยวเช็คให้นะ แล้วก็ไฟหน้าเดี๋ยวเช็คให้ใหม่นะครับผม ข้างนี้ไม่ติดแต่สปอตไลท์ข้างนี้ติดนะครับเดี๋ยวเช็คให้นะครับผมไฟลงไฟเลี้ยวติดครบหมดนะครับผม นี่ เสียงเครื่องเพราะๆนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับขับทางไกลได้นะครับผม รถขับขี่ดีช่วงลงช่วงล่างดีนะครับอัตราเร่งดี เกียร์ก็เข้าดีปกตินะครับเดินหน้าถอยหลังไม่มีกระตุกนะครับผม เครื่องเงียบนะครับไอไม่มีนะ ไอแทบไม่มีเลย โอเค ขับทางไกลได้แน่นอนนะครับคันนี้ ไฟเลี้ยวไปกันชน ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อืม ครับผมไฟทงไฟท้ายติดครบหมดนะนี่ ปิดฝากระโปรงลงเลย นะครับ ครับติดครบหมดนะครับผม นะครับสีสวยครับ อ่าเดี๋ยวเทสกระจกไฟฟ้าให้ดูนะครับผม นี่ จกขึ้นลงได้นะ ฟิล์มก็ติดให้ใหม่แล้วนะครับนี่ เอ้ยผิด นี่ เช็คให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับเอาไปใช้งานกันยาวๆได้เลยนะครับผม อ่า คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น โลนะครับประมาณนี้นะครับ สามแสนเก้าหมื่น โลนะครับผม อ่า แอร์เย็นฉ่ำนะอันนี้ แอร์เย็นครับ โอเคสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับผม ถ้าลูกค้าไม่สะดวกนะครับอยากให้เราไปส่งนะครับ เรามีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมนะครับผม ร้านเราตั้งอยู่ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับพิมพ์ใน Google นะครับพ่อบุตรรถบ้านเจอร้านเราแน่นอนนะครับ ถ้าลูกค้าจะให้ไปส่งนะครับลูกค้าก็โอนมัดจำมานะครับ ได้รถแน่นอนนะครับมัดจำมาแล้วเดี๋ยว ที่เหลือเก็บปลายทางได้นะครับหรือจะวิดีโอคอลดูรถ เพิ่มเติมอีกก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับ แต่รถคันนี้โดยรวมก็เก็บงานเก็บรายละเอียดให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทราคานี้พร้อมต่อภาษี ต่อพรบให้ใหม่ถึงปีหกเก้านะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวมีแถมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับคันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมกรองให้ด้วยนะครับผม ส่วนค่าโอนถ้าลูกค้าอยากให้โอนให้เราพร้อมบริการ โอนให้ลูกค้านะครับ เพราะรถคันนี้เอาเข้าตรวจที่จังหวัดขอนแก่นเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้ามีรถอยากจะแลกอยากจะเปลี่ยนอยากจะ turn เอาคันนี้นะครับเรารับแลกเปลี่ยน turn นะครับผม เป็นรุ่นไหนก็ลองเสนอกันเข้ามาได้นะครับผม ขอบคุณทุกการรับชมคลิปของพ่อบุตรรถบ้านด้วยนะครับผม เดี๋ยวขยับมาให้ดูสว่างสว่างเพราะมันเป็นแดดนะครับ อ่าโอเค ไม่มีควันขาวนะครับผม สวยๆเลยสีเทานกพิราบนะครับ สีสันสวยเลยนะครับเก็บให้เรียบร้อย ขอบคุณทุกการกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการกดติดตามของทุกๆท่านด้วยนะครับผมชอบแล้วทัก รักแล้วโทรมาเลยพ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม ขอบคุณครับ